ดาราสาวสุดทนแจ้งจับผู้จัดการหื่น คุกคามทางเพศตลอดเวลา ทำมาแล้วหลายคนจนต้องบอกเลิกสัญญา พันตำรวจเอกวิรุตม์บอก ปัจจุบันปัญหาการคุกคามทางเพศรูปแบบต่างๆในสังคมไทยเกิดขึ้นในความเป็นจริงมากกว่าที่เป็นสถิติคดีอาญานับร้อยเท่า สาเหตุสำคัญเพราะผู้ชายทรชนที่มีเงินหรือมีอำนาจ รู้ดีว่าหญิงผู้เสียหายจะไม่สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับตนได้ง่ายๆ การร้องทุกข์ไปนั่งเล่าโน่นนี่กับตำรวจชาย มีปัญหาจะทำให้ได้รับความอับอายยิ่งขึ้น กระทบต่อหน้าที่การงาน แม้กระทั่งการดำรงชีวิตประจำวัน พนักงานสอบสวนทำกันเพียงลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน ไม่ยอมบันทึกเลขคดีอาญา เข้าสารบบ ดำเนินการสอบสวนตามกฎหมาย สรุปสำนวนส่งให้อัยการฟ้องศาลพิพากษาลงโทษโดยเร็ว และมักคิดว่าหญิงผู้เสียหายสมยอม แต่มาแจ้งความเพราะต้องการเงิน จึงพยายามพูดจาหว่านล้อมเกลี้ยกล่อมให้รับค่าเสียหาย เพื่อนำไปสู่การล้มคดี ช่วยผู้กระทำผิดที่แฝงด้วยเจตนาทุจริตเป็นส่วนใหญ่ ทางแก้ไขรัฐต้องจัดตั้งศูนย์สอบสวนคดีทางเพศในกรุงเทพมหานครและทุกจังหวัดขึ้น โดยไม่อยู่ในที่ทำการของตำรวจหน่วยใด อาจใช้ศาลาว่าการกทม หรือสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดเป็นที่ทำการได้ หญิงผู้เสียหายที่ถูกข่มขืนหรือทำอนาจารไม่ว่ารูปแบบใด สามารถไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนหญิงที่จัดเวรมาประจำศูนย์จังหวัดนั้นในเวลาราชการ ทุกคนไม่ต้องเดินขึ้นไปบนสถานีตำรวจให้เป็นเป้าสายตาตำรวจชายที่เดินขวักไขว่ไปมา หรือบางคนสอบถามว่ามาธุระอะไร เกิดความรู้สึกอับอายกัน เช่นที่เป็นอยู่ปัจจุบัน